กราบสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับวันนี้ผมก็ให้ดูบรรยากาศที่วัดบางกุ้งครับ
แต่ไปทำใจ ผมไม่ชอบ
ที่สมุทรสาครวันนี้ก็ให้มาดูผู้คน
ประสงค์ให้เราก็มองแล้วมองอีกเว้ย
ผู้คนที่ มากราบไหว้ขอพรที่วัดที่จะเข้าไปในโบสถ์ก็
ไอ้เรา นะพี่เขาบอกรูปรูปทุกท่านไอ้เราก็นึกว่าของ
ไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะครับคนก็บางตาเพียงแต่ว่าเข้าไปในโบสถ์ได้เพียงแค่สิบท่านเท่านั้น ก็เพียงเข้าไปในโบสถ์ได้เพียงแค่สิบท่านแล้วก็ เราก็เลยต้องต่อแถวโน้นครับฝั่งโน้นก็เป็นต่อแถว
ถ้าจะเข้าโบสถ์นะครับถ้าจะเข้าโบสถ์แล้วก็ไปเข้าแถวกันนะครับ
ฝั่งโน้นก็ต้องไปเข้าแถว
ตอนนี้แถวรู้สึกว่า แถวไม่ยาวนะครับนะ
นี่แถวไม่ยาวครับผู้
ตรงลูกโป่งนะแถวตรงบริเวณลูกโป่ง
ผู้คนไม่เยอะครับเพียงเข้าได้ทีละสิบท่านก็เข้าไปก็แป๊บเดียวครับเข้าไปติดทองกราบไหว้ขอพรท่านแล้วก็
นะแถวก็จะอยู่แถวลูกโป่ง
แล้วก็จับลูกปิงปองเพื่อเสี่ยงโชค ใครที่ อยากเสี่ยงโชคก็ วันนี้ ผมมาที่นี่ผมไปวัดที่ ที่วัดเขาช่องลมก็ หนึ่งสองครับมาที่นี่ก็หนึ่งสอง เลขหางประทัดผมก็
ท่านจะปิดองค์หลวงพ่อพุทธนิมณีศักดิ์สิทธิ์หลายร้อยปีนะครับก็ไปเข้าแถวต่อรอคิวกัน
หนึ่งสองก็มาที่นี่ก็หนึ่งสอง ก็ลองดูครับ ท่านใดที่ ชอบเสี่ยงโชคก็ลองดู
แถวไม่ยาวนะครับแถวไม่ยาว
ก็มาที่นี่ก็
เมื่อเรา
เสี่ยงเซียมซีก็ได้
มี ระเบียบอย่างนี้
หนึ่งสองสองหนึ่ง
มันจะเร็วของท่านทั้งหลายเอง
ใครที่
นะครับมันจะเร็วของท่านทั้งหลายเองถ้าเราไม่มีระเบียบแล้วเราปล่อยแล้วเนี่ยโอ้ยบางทีครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เข้า
ชอบไปด้านเสี่ยงโชคก็ลองดู จับลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
เพราะอะไรล่ะคนนั่งอยู่ในโบสถ์กันหมด
นี่ก็อยู่ผู้คนก็ไม่เยอะครับผู้คนน้อยมากครับ
ไอ้นี่จะแซงเข้าแซงไม่ได้ นะ บางทีก็ไปยืนแอคถ่ายรูปกันบนหลวงพ่อก็มีตรงนั้นมีป้ายบอกนะเนี่ยเราก็เลยต้อง
บาง
เพิ่ม กำลังเจ้าหน้าที่นะในการถ่ายภาพเราก็มาถ่ายกันหลังแผง
ใน ในโบสถ์ในโบสถ์เรา
นะ
ในโบสถ์จาก
เราก็มีจุดมีสถานที่ให้ท่านได้
ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอทุกกรณีครับ
ถ่ายกันเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็มี background ก็คือ
เราก็ได้แค่ มาถ่าย ข้างหลัง
หน้าประตูโบสถ์แล้วก็ติดองค์หลวงพ่อสวยงามนะครับอันนี้เราก็
ผู้คนก็
ให้ความสำคัญกับสถานที่ก็ขอความร่วมมือกัน
ขอแจ้งว่า ท่านผู้
นะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
และสตรีหรือผู้หญิงครับให้นุ่งกางเกงขายาวหรือว่า
ผมก็จะต้องปลีกตัวไปธุระอีกแป๊บหนึ่ง นะเพราะว่าก็
ถ้าไม่นุ่งกางเกงขายาวก็มาหน้าโบสถ์ก็ก่อนเข้าโบสถ์ต้องใส่ผ้าถุงเข้าไปก่อน
แจ้งกันมาก็อย่างว่าแหละครับ เขาโยนหน้าที่มาให้เราเราก็ต้องไปทำ
ท่านที่จะมาท่านที่ไม่เคยมากราบไหว้ตอนนี้ก็ผู้คนไม่เยอะครับ
เดี๋ยวจะแวะไปดูหน้าภาพให้เขาสักหน่อย
ผู้คน ไม่เยอะเท่าไหร่ จะต่อคิวก็ต่อคิวปกติครับเพราะว่ามัน เขาให้เข้าไปทีละสิบท่าน ก็ต้องเป็นปกติ ผมก็อยู่เดี๋ยว พาไปดูข้างๆรอบข้างครับว่าเป็นยังไง ผู้คนไม่เยอะครับ บางตามาก อ่า ให้มาดู ดูรอบข้างครับว่าเขา เป็นยังไงนี่ข้างโบสถ์ผู้คนก็มาถ่ายรูปกัน ข้างโบสถ์เพราะว่าข้างในถ่ายรูปไม่ได้คือไม่เห็นองค์หลวงพ่อก็ จะมาถ่ายข้างๆครับเพื่อจะให้เห็นองค์หลวงพ่อ ก็ดูนะครับ โบสถ์ ต้นไม้ปกคลุม ผู้คนก็เยอะมากครับ ก็ถ่ายรูปไม่เห็นครับ ตรงนี้ก็ ฝั่งโน้นก็ ทางที่เสี่ยงโชค นี่ให้ดูรอบโบสถ์ข้างนอกโบสถ์ครับ เออเราไปก็ไม่ได้น้ำมนต์ ไม่ได้รดน้ำมนต์ นี่ครับตรงนี้ครับหน้าต่างนี้ครับที่ที่ที่ รดน้ำมนต์ก็ โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม